เรียกได้ว่าบนโลกออนไลน์กำลังแห่วิพากษ์วิจารณ์สนั่นเลยนะคะ หลังมีสาวรายหนึ่งออกมาแฉพฤติกรรมอดีตแฟนเก่าที่ได้ทำร้ายร่างกายของเธอค่ะ ในขณะที่คบหากันมาโดยตลอด ซึ่งหนุ่มดังกล่าวค่ะ เป็นนักร้องหนุ่มหล่อเสียงเพราะแพทริค อนันดา ศิลปินไทยเชื้อสายนิวซีแลนด์ที่กำลังมีผลงานเพลงโด่งดังค่ะ โดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะ เอามาแชร์ลงบนทวิตเตอร์ซึ่งเป็นโพสต์ข้อความในสตอรี่ ไอ จี ของผู้หญิงที่ถูกทำร้ายค่ะ ซึ่งระบุข้อความไว้ว่าเราขออนุญาตใช้พื้นที่ของเราพูดความจริงที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลา สอง ปีกว่าๆที่ผ่านมา แพทริกเขาให้ความหวังเรามาตลอด อีกทั้งเราโดนกระทำทั้งร่างกายและจิตใจ จนเราต้องไปเข้าโรงพยาบาล และไม่มีอะไรจะเสียไปมากกว่านี้แล้ว เราโดนกระทำมามากพอแล้ว อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องราวดราม่ายังคงถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง จนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับที่ สี่ โดยทางต้นสังกัดค่ายค่ะ Drum Recording ต้นสังกัดของแพทริกก็ออกมาประกาศทางโซเชียลถึงเรื่องราวดังกล่าวโดยระบุว่าประกาศเรื่องเหตุการณ์ที่กำลังเป็นกระแสในโซเชียลเกี่ยวกับแพทริค อนันดา ศิลปินจากค่าย Drum Recording จากเหตุการณ์ที่กำลังเป็นกระแสในโซเชียล ทางค่ายไม่ได้นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และขณะนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการตรวจสอบข้อมูลค่ะ